สวัสดีครับพ่อบ้าน GL นะครับ คือมันอดไม่ได้จริงๆครับที่จะมาพูดเพราะว่าที่เพิ่งผ่านไปคือพิษรัก EP 9 ครับ ติดอยู่ในใจมากเลย ยังมูฟออนไม่ได้เลยจริงๆครับขนาดผ่านมาจนถึงวันจันทร์แล้ว ตอนนี้ก็ที่อัดอยู่ก็จะเป็นวันจันทร์ผ่านมาแล้วสองวันนะครับวันจันทร์ช่วงเวลาจะ 2:00 แล้วแต่เขายังมูฟออนไม่ได้จริงๆครับก็คือ ตั้งแต่ดูมาตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 8เนาะก็จะมีทั้งหวานปนกับขมไปเรื่อยๆจนถึงมาปิดท้าย EP 8ที่จะเริ่มเห็นตัวอย่างของ EP 9ของเรื่องต่างๆจนถึงขึ้น EP 9นี้รู้สึกว่าทั้งคนเขียนบททั้งผู้กำกับทั้งคนตัดต่อทั้งนักแสดงแบบอยากชื่นชมมากจริงๆครับก็คือทั้งบทต่างๆในที่ส่งมาทั้งการกำกับทั้งเคมีของจินเจที่ออกมามันทำให้แบบบีบ emotion ได้มากก็คือแบบชื่นชมมากจริงๆครับตั้งแต่เริ่มเปิดเรื่องมาตั้งเป็นเรื่องราวต่อจาก EP 8ที่ในบทก็คือแพทขอร้องกับคุณพ่อคุณแม่แต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจนถึงพยายามสู้มาเรื่อยๆจนถึงมาในการขอร้องของแม่ก็คือมันเป็นทางตันของตัวละครจริงๆนะครับก็คือต้องถอยเหมือนต้องถอยจริงๆเพราะมันเป็นทางตันมันไปต่อไม่ได้แล้วคือมันบีบหัวใจมากจนถึงปูมาจนถึงในเรื่องราวของการบอกรักครั้งสุดท้ายคือในจังหวะที่แพทดูแหวนก่อนจะเข้าฉากนั้นนะครับยังไม่เข้าไหร่แต่พอถึงในฉากนั้นจริงๆแล้วพอเปิดกล่องแหวนออกมานี้น้ำตามันไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวจริงๆนะครับมันบีบเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากมันคือถึงจนมาถึงตอนจบของตอน EP 9แล้วมีตัวอย่างของ EP 10 ออกมานะก็คือฆ่ากันตรงนี้เลยดีไหมครับแบบโอ้ยทำไมต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งเพราะถึงก็อันนี้พูดจากใจคนที่ไม่ได้อ่านนิยายต้นฉบับมาก่อนนะแต่ว่าแค่รู้มาว่านิยายต้นฉบับเนี่ยมันเป็นเขียนไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่ถ้าพูดตามตรงก็การยอมรับต่างๆของ เพศทางเลือกก็ยังมีไม่มากนะแต่ เพราะว่าของผมนี้ถ้า พูดตามเจนผมก็คือเจน Y เนาะ ก็คือ เปิดกว้างจริงๆครับเปิดกว้างมากๆยอมรับต่างๆเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่ ปูมาหล่อหลอมมาหลายๆอย่างมัน เห็นทั้งสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ทั้ง เพื่อนคนรอบข้าง ต่างๆแล้วก็ยิ่งมา ตอนนี้ลูกสองก็ ที่เห็นลูกด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะมันแตกต่างจากตอนนั้นจริงๆมันแตกต่างมากๆครับเพราะว่า สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามัน เป็น damage กับ ตัวเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ รุ่นลูกเรารุ่น หรือคนที่เรารักเราได้เจอพวกนั้นนะ ก็เราก็ จะปล่อยให้เขามีความสุขเนาะ แล้วพอเรามาเจอแบบนี้แบบ ภาพมันย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ เห็นเพื่อน ที่ต้องทะเลาะกับพ่อแม่จนแบบ หนีมาอยู่บ้านเพื่อนด้วยกันเพราะว่ามัน เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างนี้ ภาพมัน flashback กลับมาได้เลยก็เลย มันก็ค่อนข้างกระทบ emotion มา เยอะเหมือนกัน ก็เลยแต่ ขอชมครับ ชื่นชมจริงๆ EP นี้ มูฟออนไม่ได้จริงๆครับ ถึงฉากมันจะเศร้า มันจะขม แต่ ความรักมันสวยงามจริงๆครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามจริงๆ ยังไงก็ขอเวลาทำใจมูฟออนจาก EP นี้ให้ได้ก่อนเนาะ ยังไงก็ ขอฝากนะครับก็ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องนี้เนาะหลายๆเรื่องของ คนไทยตอนนี้ คือถ้าพูดคือทำได้ดีมากจริงๆครับตอนนี้ ไม่ต้องคิดว่าต้องตามกระแสหรืออะไรก็ได้ครับขอแค่ลองดูสักครั้งหนึ่งมัน ก็คือการสนับสนุน ในของผู้จัดหรือผู้ทำต่างๆเนาะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับ คนไทยสนับสนุนคนไทยด้วยกันเนาะ หนังดีดีจริงๆครับซีรีส์ดีจริงๆหลายๆเรื่องแต่ EP นี้ move on ยัง move on ไม่ได้จริงก็เลยขอออกมาพูดนะ ขอบคุณมากๆครับ